กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของ What's Up Spring ค่ะ คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงบ้านหลายๆหลังหลายๆครอบครัวเนี่ยมักจะมีการตกแต่งบ้านโดยมีการใช้รูปปั้นสัตว์ชนิดต่างๆ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะสงสัยว่าทำไมต้องใช้รูปปั้นสัตว์เหล่านั้นมาตกแต่งบ้านด้วย มันจะช่วยเพิ่มความเป็นสิริมงคลให้กับบ้านเราได้ยังไง ถ้าเป็นเรื่องแบบนี้เนี่ยต้องปรึกษาคนนี้คนเดียวเท่านั้นค่ะ วันนี้ขอต้อนรับอาจารย์เมย์ภารุดารัตน์เบญญจินดาพิสุทธิ์ค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์เม
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ย์
ค่ะอาจารย์เมย์
ค่ะ
สวัสดีค่ะนี่ค่ะ
เอาเหอะอาจารย์เมย์คะลูกหมีเห็นบ้านเพื่อนลูกหมีหลายคนเลยเขามีรูปปั้นสัตว์เนี่ยตกแต่งบ้างเอ่ออยากถามว่ามันความเป็นไปเป็นมายังไงคะเขาถึงเอารูปปั้นเนี่ยมาตกแต่งบ้านคะ
ค่ะ ในเรื่องของรูปปั้นสัตว์มงคลเนี่ยจริงๆมีมาตั้งแต่โหเรียกว่าประวัติศาสตร์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เป็นพันปีแล้ว
โอ้
นะคะแล้วก็สมัยก่อนเนี่ยเขาก็นำเป็นรูปปั้นสัตว์ต่างๆเนี่ยค่ะมาใช้ในการเสริมพลังงานชี่ที่ดี
อืม ค่ะ ค่ะ
และสลายพลังงานชี่ที่พิฆาต
อืม
นะคะแล้วก็เราก็จะเห็นว่าตั้งตามสถานที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นภายนอกอาคารนะคะ
ค่ะ
อาจจะเป็นหน้าวัง
อืม
หรือว่าในเรื่องของสถานที่ราชการต่างๆนะคะรวมทั้งปัจจุบันก็จะมีการนำมาตั้งที่บ้าน
อือฮึ
นะคะหรือว่าสถานที่ประกอบการธุรกิจต่างๆด้วย
ค่ะ
รูปปั้นนี่จะต้องเป็นปูนอย่างเดียวหรือว่าเป็นไม้ได้ด้วยคะหรือว่าเป็นแบบเอ่อเหล็กหรือการหล่อต่าง
ในความหมายค่ะในความหมายที่เราจะคุยกันวันนี้คือสำหรับวัสดุทุกประเภท
ๆโอเคโอ
ค่ะ
นะคะ
เค
โอเค งั้น
ดีค่ะ
ถ้าอย่างนั้นให้อาจารย์เมย์แนะนำเลยดีกว่าว่ารูปปั้นสัตว์ที่เป็นสิริมงคลที่เขานิยมนำมาตั้งไว้หน้าบ้านเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ค่ะ
ค่ะอย่างแรกเลยนะคะที่เรารู้จักกันดีมากและเห็นบ่อยมากก็คือรูปมังกร
มังกร
อืม
ค่ะ
นะคะ
มังกร ค่ะ
สำหรับชาวจีนเนี่ยเราก็จะเชื่อกันว่า ฮ่องเต้เนี่ยจะเปรียบเสมือนมังกร
ค่ะ
นะคะก็คือมีความสูงศักดิ์ยิ่งใหญ่มีพลังแล้วก็เป็นอะไรที่เรียกว่าอยู่เบื้องสูง
อือฮึ ค่ะ
นะคะไม่สามารถที่จะแตะต้องได้
ค่ะอืม
แล้วก็สมัยก่อนนะคะ ในเรื่องของมังกรเนี่ยเราเชื่อว่าเป็นการที่มังกรสามารถที่จะควบคุมปริมาณน้ำบนแผ่นดินได้
อืม
คือสมัยก่อนย้อนไปหลายพันปีเนี่ยเราไม่มีบ้านเรือนแบบนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็สิ่งที่จำเป็นในการดำรงชีวิตส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นน้ำนะคะดังนั้นเนี่ยก็คือมังกรก็เลยมีความสำคัญมากๆในเรื่องของเอ่อการบูชาอย่างเวลาฝนไม่ตกหรือว่าน้ำมากไปหรือน้ำน้อยไปเนี่ยก็จะดูในเรื่องของทำการบูชามังกรนะคะ
โอ้ ค่ะ แต่ ค่ะ อืม ส่วนใหญ่จะเห็นมังกรอยู่ตามสถานที่ที่เอ่อพระราชวังหรือว่าวัดหรือว่าสถานที่ที่แบบอลังการเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ค่อยเห็นอยู่ที่บ้านใช่
ศักดิ์สิทธิ์โอ้ยค่ะ
ค่ะแต่ว่าปัจจุบันก็จะมีการนำรูปปั้นมังกรนะคะนำมาไว้ที่บ้าน
ไหมคะ อือฮึ อือฮึ
นะคะก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบ้านที่เรียกว่าทำธุรกิจหรือมีอันจะกินนิดนึงนะคะหรือว่าเอ่อเป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่
อ๋อ มีอันจะกิน
ค่ะ
นะคะเอ่อเรียกว่า
อืม เหมือนมีชื่อเสียง
มีชื่อเสียง
ค่ะ
นะคะ
อืม
ค่ะ
เรียกว่ามังกรจะเสริมในเรื่องของบารมีด้วย
บารมี
อ๋อ
นะคะ
อ๋อแล้วอย่างนี้นี่การตั้งมังกรในบ้านเนี่ยควรไว้ในบ้านหรือว่าไว้บริเวณ ตรงประตูอะค่ะอาจารย์
ขึ้นอยู่กับขนาดนะคะ
ค่ะ
บางบ้านเนี่ยก็จะมีรูปปั้นเรียกว่าเป็นมังกรเอ่อ
อืม ค่ะ
ค่ะ
มังกรคู่กับหงส์ด้วยซ้ำ
หงส์หงส์เหนือมังกร
ถ้าบ้านแบบบ้านเศรษฐีเนี่ยเออก็จะเป็นแบบมังกร
<laughs> ค่ะ
เขาชื่อว่าเป็นคู่บุญคู่บารมีกันนะคะ
อ
อ๋อื
ก็
ม
ค่ะ
ทำให้เอ่อเรียกว่ามีความเจริญรุ่งเรืองนะคะแล้วก็ร่ำรวย
support กันค่ะ
อือฮึ
ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ
ค่ะอ่ะอันต่อไปมีรูปปั้นอะไรอีกคะ
ค่ะ เอิ่มต่อไปที่เห็นบ่อยก็คือจะมีรูปปั้นไก่นะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
ไก่เนี่ยก็จะเชื่อว่าช่วยในเรื่องของการจิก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 นะคะ
ค่ะ ขยันขยันขยัน
ใช่ นอกจากขยันแล้วยังช่วยสลายพลังงานได้ด้วยนะ
<chuckles>
แต่พลังงานที่ไม่ดี
อ๋อ
พลังงานที่ไม่ดีนะคะแล้วก็
โอ้ค่ะ
อ๋อ
โดยมากเนี่ยเรามักจะใช้กับเอ่อเวลาบ้านที่เราเปิดหน้าต่างหรือเปิดประตูไปแล้วเจอเป็นเสาอากาศ
อื
เสาไฟฟ้าที่เป็น
ค่ะ
มค่ะ
ลักษณะเป็นตัวหนอนหรือเป็นตะขาบ
อ๋อ
นะคะเราเรียกว่าสลายพลังงานหนอนหรือตะขาบพิฆาต
โอ้
ก็เหมือนเหมาะกับบ้านที่แบบเอ่ออยู่ตรงตั้งบ้านหน้าบ้านมีเสาไฟฟ้าเยอะๆอะไรอย่างงี้ป่ะคะ
ค่ะ
ใช่ โดยเฉพาะเสาเสาแรงสูงหรือว่าเสาอากาศ
อืม เสาแรงสูงอืม
เสาอากาศที่มันเป็นเอ่อเป็นเขาเรียกอะไรเป็น
ค่ะ
ค่ะ
เป็นแง่งๆอะค่ะออกมาค่ะ
ค่ะ แล้วไก่นี่ต้องหันหน้าออกไปหาเสาด้วยไหมคะอ๋อ
ถูกต้องค่ะจิกเลยนะคะก็ช่วยสลายพลังงาน
จิกเลยอืม
แล้วก็อย่างที่ปอบอกคือช่วยในเรื่องของการกระตุ้นทำให้แบบว่าคนขยันขึ้นด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็ช่วยในเรื่องของการทำมาหากินด้วย
ค่ะ
ค่ะ
แต่ก็มีข้อห้าม
ค่ะคือ
ค่ะ
ไก่เนี่ยจะไม่ถูกกับคนปีเถาะดังนั้นคนปีเถาะ
อ๋อใช
อ๋อ
่
ห้ามมี
ค่ะ
รูปปั้นไก่อยู่ในบ้าน
อ๋อ
ปีเถาะ
นะคะ
ค่ะ
ก็คือปีกระต่ายค่ะ
กระต่ายอืมงั้นเดี๋ยว
ใช่ค่ะ
อืม
จะเป็นทะเลาะกัน <chuckles> อ่ะอันต่อ
จะจะชงกัน
ค่ะ
นะค่ะ
ไปดีกว่ารูปปั้นอะไรคะที่นิยมมีกันใน่บ้าน
เอ อ ต่อไปตัวที่เห็นบ่อยอีกทีหนึ่งก็คือกิเลน
ค่ะ อ๋อใช่ใช่
กิเลนที่บ้านก็มีเหมือนกัน
เราก็เคยซื้อมา
กิเลนลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะคุณผู้
ใช่
ค่ะ
ชม
ค่ะ
นะคะ แล้วก็กิเลนเนี่ยเชื่อว่าเป็นสัตว์มงคลชนิดหนึ่งที่
อ่าฮะ ค่ะ
ตามความเชื่อแล้วเนี่ยก็คือกิเลนเนี่ยจะไม่ได้ทานเนื้อสัตว์ จะทานแต่พืช
อือฮึ
ก็คือเป็นสัตว์ที่
อ๋อ
อืม
มีความเมตตา
อืม
แล้วก็ไม่ทำร้ายสัตว์ใด ๆ แล้วก็ตามตำนานเนี่ยบอกว่าเวลาที่กิเลนเขาค่อยๆย่างเดินนะคะเขาก็จะระวังแล้วก็แบบไม่ทำร้ายสัตว์เลย
ค่ะ อืม
อุ้ยจิตใจดีอืมดีมากค่ะ
แบบนะเป็นจิตที่จิตเมตตามากๆเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่ามีการตั้งกิเลนอยู่ข้างหน้าบ้านนะคะเพื่ออะไร
อืม ค่ะ
กิเลนเนี่ยจะปฏิบัติกับคนที่มาเนี่ยอยู่สองประเภท
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าคนคนนั้นเป็นคนที่ดี จิตใจดี แล้วก็เป็นคนที่
อืม
คนดีค่ะมาหาเรา เขาก็จะสนับสนุนช่วยเหลือมาก
อืม
อ๋อ
ยิ่งขึ้นแต่ถ้ากิเลนเนี่ย
ค่ะ
เจอคนไม่ดีเหรอคะ
มีเจอคนไม่ดี ใครที่คิดร้ายกับเรา เขาเนี่ยจะเปรียบเหมือนกับเป็นศัตรูเลย ที่แบบว่าคอยแบบต่อสู้
อ๋อ
คือเขา
ให้เลย
ปกป้องเรา
ก็จะคอยป้องกัน
ปกป้องให้เราให้เลย
อืมแต่ลูกหมีก็จะเห็นกิเลนส่วนใหญ่จะต้องมีคู่กันเสมอ่
อุ๊ยดีมาก ใช
ใช่ ก็คือมีตัวผู้กับตัวเมียนะคะอ่านะคะ
อืม อ๋อตัวผู้กับตัวเมียโอ้ดีมาก
แล้วส่วนมากปกติก็จะวางอยู่บริเวณนั้นตรงเสาหรืออะไรแบบนี้ป่ะคะอาจารย์
ก็ช่วยกัน ใช่ใช่ส่วนมากว่าจะไว้
อืม
ก็อย่างที่เมื่อกี้บอกคือเขาจะช่วยดูแลสกรีนคนที่จะเข้ามา
ค่ะ จะอยู่
อืม
ดังนั้นก็ต้องตั้งไว้ข้างนอกค่ะ
บริเวณด้านหน้าค่ะ
ค่ะอ่ะอันต่อ
อ่าโอเคค่ะ
นะคะ
ไปค่ะมีอะไรอีกคะอาจารย์
อันนี้เนี่ยเป็น อะไรที่ยอดฮิตมากสำหรับคนที่ค้าขาย
เหรอคะอุ้ยตายแล้วลูกหมีไม่รู้อะไร
ต้องมี
กบ
บอกหน่อย
เลย
กบสามขาเหรอคะ
สามขาเคยเห็นไหม
ไม่เนาะอ๋อแบบนี้
คือจะมีเป็น
อ่
นี่เอง
เหรียญอยู่ด้วย
าค่ะ
ค่ะ
ใช่ใช่แล้วก็จะคาบเหรียญด้วยแล้วก็เหยียบบน
เนาะ
อ่าฮะ
เหรียญด้วยนะคะ
เหยียบเหรียญค่ะ
เอาวันนี้ไปเยาวราชเลยดีกว่า
อ่าจริงๆเขามีตำนานนะเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นในเรื่องของมีเซียนองค์หนึ่งในแปดเซียนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ท่านเนี่ยเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือผู้คนมาก
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เก่งในเรื่องของการปราบอสูรปราบมาร
ค่ะ
ทีนี้ในสมัยก่อนเนี่ยก็จะมีมารตัวหนึ่งแปลงร่างมา
อืม
ค่ะ
เป็นคางคก
เป็น คางคก
สามขาสีทอง
คางคกไม่ใช่กบ เป็นคางคกคางคกสามขา
คางคกค่ะเป็นคางคกเลย
ค่ะ
นะคะสีทองแล้วก็แบบมาทำร้ายทำลายชาวบ้าน
อืม
ท่านก็ไปช่วยค่ะทีนี้พอช่วยเสร็จเนี่ยปราบมารสำเร็จแล้ว
อืม
ค่ะ
คางคกตัวนี้เนี่ยก็เรียกว่า
รับ
รับใช้นะคะรับใช้เซียนแล้วก็บอกว่าเนี่ยจะคอยช่วยเหลือปฏิบัติแล้วก็ทำทุกอย่างที่แบบเซียนให้ทำ
อืม
ค่ะ
นะคะแล้วก็ความพิเศษของคางคกตัวนี้คือสามารถคาบเหรียญแล้วก็
อ๋อ
คาบเหรียญ
คายเหรียญออกมาได้เรื่อยๆอ
อ๋อให้เงิน
อ๋อคือเราคาบเหรียญแล้วคายออกมาเป็นแบบความรุ่งเรือง
่า อ่าเป็นเหรียญเป็นเงิน
อ๋อ
เงินอะไรแบบนี้
เงินเงินนะคะดังนั้นเนี่ยเรามักจะเห็นคางคกสามขาเนี่ยในรูปของคางคกที่เป็นสีทอง
ดีจัง ค่ะ
นะคะหมายถึงเงินทองไหลมาเทมาแล้วก็เป็นหินหรือว่าเป็นพวกหยก
ค่ะ อืม อ๋อ
นะคะ
อ๋อใช่
ก็จะช่วยนำเรื่องของเงินทองเข้ามาแล้วก็จะเห็นว่าส่วนใหญ่จะไปไว้ในลิ้นชัก
อืม ค่ะ
บนโต๊ะทำงาน
เงิน เงินไหลมาเทมานะคะ
อ่ะ
อ๋อ
เวลาการไว้กบคางคกสามขาต้องไว้ไม่เกินสูงเกินเอว
อ๋
โอ้
นะคะ
ค่ะ
อค่ะหรือกับ
เพราะว่า
ถ้า
พื้นได้ไหมคะไว้กับพื้น
บนพื้นก็ได้
ก็ได
แต่ถ้าสมมุติ
้
นะคะ
เราไว้สูงเกิน
ค่ะ
ไม่ใช่ละ
ก็ก็
ไม่
ค่ะ
ต้องเอาลง
ต้องเอาลง
เดี๋ยวกระโดดล่วงมาไง <laughs> อ่ะอันต่อไป
มานะคะ ใช่นะคะ
<laughs> ค่ะ
ดีกว่าค่ะรูปปั้นอะไรคะอาจารย์เมย์
ค่ะ ก็จะมีนกกระเรียนค่ะ
นกกระเรียน
ค่ะ
นกกระเรียนก็เป็นสัตว์มงคลชนิดหนึ่งที่เรียกได้ว่าเสริมในเรื่องของเอ่อความสุขนะคะแล้วก็ในเรื่องของสุขภาพอายุยืนยาว
อืม ค่ะ โอ
อ
นะคะ
้
ืม
ใครที่มีนกกระเรียนที่บ้านก็จะเรียกว่าทำให้ลูกหลานเรียนดีนะคะมีสติปัญญาที่ดีแล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็ง
ค่ะ อืม
นำมาเลี้ยงเลยแล้วกัน
แรง
เราไม่มีลูกหลานก็ทำให้เราฉลาดขึ้นหน่อย
ก็
บริวารไง
<laughs> อ๋อบริวารเหรอคะ
ทำให้เราสุขภาพด
ใช่บริวาร
ี
อาจอุจดเลยนกกระเรียน
ได้เหมือนกัน
นกกระเรียน
และอะไร <laughs> หลาย
แล้ว
ค่ะ
อย่างเลย
นกกระเรียนเนี่ยปอเห็นมีหลายลักษณะการยืนมากเลยค่ะอาจารย์เราควร
ค่ะ อือฮึ
ค่ะ
จะเลือกแบบไหนคะ
ก็เลือกที่เรียกว่าดูงามสง่านะคะมี
อืม
มีเขาเรียกแหงนหน้าขึ้นข้างบน
เชิดเชิดนิดนึง
เชิดเชิดนิดนึงอ่าถ้าวางเป็นคู่หรือเป็นฝูงด้วยจะยิ่งดี
อ๋อ ค่ะ
อืม พี่
อืม
อืม
หมีซื้อเป็นฝูงเลยดีกว่า
นะ
อ่าฮะเอาสักสามคู่หก
ค่ะ
แล้วก็เอาขายกขึ้นมาขาหนึ่ง
ตัว <laughs> บริวารคงเต็มบ้านเลยแหละ
<laughs>
<laughs> อ่ะอันต่อไปดีกว่าค่ะรูปปั้นอะไรคะที่ยอดฮิต
อ่า ค่ะต่อไปก็เป็นในเรื่องของรูปปั้นกวาง
อื
ค่ะ
เคยเห็น
อืม
ม
เคยเห็นกวางมาจากใคร
ค่ะ กวางมามาจาก
มาเคยเห็นกวางแบบบ่อยๆที่ไหนคะ
ที่ในสวนสัตว์
อ๋อ โอเคเฉลยนะคะ
อาจารย์อยู่ในป่าในวังใน
กวางกวางเนี่ยจะมาพร้อมกับซานตาคลอส
อ๋อ
อ๋อเรนเดียร์
อ่า เห็นไหมนะ
ไม่ไม่เห็นเห็นอยู่เป็นประวัติประวัติจีนอยู่
อ่าฮะ อาจารย์เมย์เล่นมุกอีกแล้ว
ค่ะ
อ่าฮะ
อาจารย์เมย์เข้าฟินแลนด์ซะงั้น
นะคะ
อ่า
นะคะดังนั้นกวางเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของความสมหวังแล้วก็ความสุขนะเพราะจะพาซานต้ามาให้เอา
ค่ะ ค่ะ มีความรักไหมอ่ะ
ก็ถ้าเกิดว่าความหวังอันนั้นเป็นความรักของเรานะคะก็แขวนถุงเท้าไว้ด้วยเอาไม่ใช่
ไม่เหรอ เออ อ๋อ
แล้วต้องมาเป็นคู่ไหมคะอาจารย์
ค่ะ ต้องคู่หรือเดี่ยวคะ
ก็วางเป็นคู่ก็ได้คือแล้วแต่เราต้องการสมหวังเรื่องอะไรเช่น
ค่ะ
อื
อ๋อ
สมมติว่าเราต้องการสมหวังเรื่องการงานเนี่ยอาจจะเป็นรูปกวางที่เป็นลักษณะยืนอยู่แล้ว
ม
ค่ะ
กำลังจะเยื้องเดินไปนะคะแต่
ก้าวเดิน
อืม
ว่าถ้าเป็นเอ่อเป็นคู่อาจจะต้องวางกวางเป็นคู่กัน
วางมานานแล้วอะไม่เห็นมันมาเลย
อาจจะวางผิดทิศก็ได้นะเอ
ไปวางไว้ในห้องพระค่ะไปวาง
อาจารย์
อวางห้องพระ
ไว้ในห้อง
และอ
โ
พระ
ย่างนี้เนี่ยกวาง
ห
แล้วมันจะมาได้
ของเราเนี่ย
ค่ะ
ยังไง
ต้องมีแบบมีเขาที่ดูสวยงามไหมไม่ใช่ว่าเขากุดอะไรอย่างนี้
สง่างามสวยงามนะคะ อ่านะคะ
เออเดี๋ยวหักนะความรักด้วนอ่ะอันต่อไปค่ะ
ค่ะนะคะ อ่า ค่ะก็จะเป็นเรื่องของปลาหลีฮื้อ
อะไรคะ เป็นไง
คือ
ก็ปลา
อ๋อ
ค่ะเราจะคือ
เหมือนเป่าฮื้อเลยอะมันชื่อ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่หอย
<laughs> นะคะ
อ๋อลักษณะจะเป็นปลาเหมือนขดขดกัน
อ๋อปลาตัวนี้ มันช่วยอะไรคะ
เออก็ช่วยในเรื่องของการเงินแล้วก็โชค
อยู่
มีหน้าเพื่อนลูกหมีรวยรวยเขามีตั้งสามตัว
ลาภ ค่ะ เหรอเอาไว้ตรงไหน
โอ้ ก็ไว้ตรงโคมไฟ
ค่ะ
ค่ะตรงโคมไฟตรงหน้าต่างอะไรอย่างเงี้ยโอ้เขารวยมากเลย
อืมค่ะ
อันนี้ประวัติของปลาหลีฮื้อเนี่ย
ค่ะค่ะ
ค่ะ
มีต้นกำเนิดอะไรมายังไงคะอาจารย์
เอ่อ
อืม
ทำไมต้องเป็นปลาพันธุ์นี้
คือจริงๆนั่น
อืม
อืม
น่ะสิเนาะใช่ไหม
อ๋อใช่
เออ
อ่าจริงๆมัน
ปออยากรู้
ใช่
เป็นเขาเรียกว่าเป็นคือปลาเนี่ยมีหลายชนิดมันเหมือนกับปลาบางประเภทของเราที่
มันไม่เป็นปลาคาร์ฟ
ที่ด้วยความชื่อ
ปลาคาร์ฟต้องเลี้ยงก็ก็อันนั้นก็ดีใช่ไหมคะ
ก็ครับก็ครับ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 
ปลาคาร์ฟก็ดีใช่ไหม
ปลาคาร์ฟก็ดีนะ
ก็ดีค่ะดี
แต่คงคงนี่รูปปั้นไง
แต่ทำไมถึงเป็นหลีฮื้อ
อ่า
รูปปั้นนี่รูป
อืม
คือคือเขาเป็นชื่อมงคลด้วย
ปั้น
อื
แล้วก็เป็นอะไรที่เอ่อเรียกว่า
ม
อืม
เป็นถือว่าเป็นปลาที่นำโชคลาภ
อ่าฮะ
นะคะเอ่อบางทีเราจะเห็นเป็นรูปปลากระโดด
อ่าฮะ
ค่ะ
นะนำเงินนำทองมาก็มี
อ่า
อื
นะคะก็เสริมเรื่อง
อ่ะ
ม
ของการเงินนะคะ
ปลาแล้วอันต่อไปค่ะยังมีอะไรอีกคะอาจารย์เมย์
อ่าก็จะมีเต่าอ่ะ
วิเต่าที่บ้าน
เป็นเพื่อน
อ๋อ
ก็มี
กันกับปลานะคะ
เป็นเพื่อนกันกับปลามาคู่กัน
แต่ว่าให้ความให้ความหมายที่แตกต่างกันนะ
อายุยืน
ค่ะ
ถูกต้อง
โอ
อ่
นะคะเราจะเคยได้ยินอยู่แล้วว่าเต่า
้
า
เป็นเรื่องของอายุยืนแล้วยังบอกด้วยว่า
ค่ะ
ค่ะ
เต่าเนี่ยช่วยสลายพลังงานพิฆาตที่ไม่ดีด้วย
ทำไมเต่าอันนี้มีสองตัวเกาะกันเกยกันอย่างนี้คะ
ที่บ้านเรามีเต่า
อ่าบางทีก็มีลูกด้วยนะ
อาจารย์เมย์ อ๋อก็มีลูก
ขึ้นอยู่กับว่า
ลูกเต่าไง
หลานอยากใครอยากมีลูกก็จะเสริมให้
เออจะเสริมยังไงใช่
มีลูกง่ายลูกติดง่ายอะไรอย่างเงี้ย่เออ
ใช ค่ะ
ไม่ใช่ทำให้ครอบครัวอบอุ่น
คิดไปเอง คิดไปเองอุ้ยน่ารักอ่าฮะอ่ะอัน
ครอบครัวคุณอายุยืนนะ
อ่า
ค่ะ
สุดท้ายมีอะไรคะ
อีกหนึ่งอย่างค่ะ
ก็จะมีรูปช้างนะคะ
ค่ะอือฮึ
ช้างก็เป็นสัตว์มงคล
ค่ะ
ค่ะ
นะคะโดยเฉพาะคนไทยเนี่ยจะไว้ช้างเยอะมากนะคะแล้วก็
อืม
ช้างเนี่ยจะเป็นสัตว์กินพืชเหมือนกัน
อือฮึ ค่ะ
นะคะแล้วก็เป็นอะไรที่เป็นมิตร
อือฮึ
แล้วก็ทางหลักฮวงจุ้ยเนี่ยเราถือว่าเป็นพลังงานของความมั่นคง
อืม
ค่ะ
ดังนั้นวิธีการใช้นะคะก็จะมีการที่เราจะตั้งไว้ข้าง
อืม ค่ะ
อ๋ออุ้ย
ๆสำหรับโต๊ะผู้บริหารนะ
ค่ะ
ตัวนี้น่ารัก
คะหรือว่า เอ่อเอาไว้ด้านหลัง
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเกิดโต๊ะทำงานเราด้านหลังเป็นกระจกเป็นหน้าต่าง ปิดม่านเสร็จแล้วเนี่ยให้เติมช้างเข้าไปนิดนึงเพื่อเสริมความมั่นคง
อ๋อ ค่ะ อืมอำนาจเนาะ
หรือว่าเอาไว้ตามมุมแหลมมุมคมที่เป็นแบบ
ค่ะ
คอยทิ่มแทงให้แบบชีวิตไม่มั่นคง
อ๋อ
ก็เอาช้างตั้งไว้
โอ
โอ้โห
ได้ก็ช่
้
ดี
วย
ค่ะ
มากๆเลย
ได้
คอย support ค่ะ
นี่ก็เป็นสัตว์รูปปั้นเก้าชนิดที่อาจารย์เมย์คัดเลือกมานะคะว่าคุณผู้ชมสามารถตั้งไว้ที่บ้านหรือว่าในออฟฟิศหรือในคอนโดก็ได้ก็จะเสริมบารมีเสริมชีวิตของเราให้ดีขึ้นนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเราจะเปิดสายให้โทรเข้ามาหาอาจารย์เมย์ได้นะคะที่
ค่ะ
ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หก หนึ่ง หนึ่ง สอง สี่ งั้นตอนนี้เราพักกันสักครู่แล้วกลับมาพบกันช่วงหน้าค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะยังอยู่กับพวกเราใน What's Up Spring นะคะซึ่งช่วงนี้เนี่ยก็มีคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านนะคะส่งมาแต่ถ้าเกิดใครมีคำถามอยากจะปรึกษาอาจารย์เมย์เกี่ยวกับเอ่อฮวงจุ้ยหรือว่าเกี่ยวกับ
เออ อืม ค่ะ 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 เรื่องรูปปั้นอะไรต่างๆใช่
เรื่องรูปปั้นต่างๆที่เป็นมงคลโทรมาได้เลยนะคะที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หก หนึ่ง หนึ่ง สอง สี่มาคำถามแรกที่ส่งมาใน
ค่ะ
Facebook ของเราเป็นของคุณตั้มกิจเจริญถามอาจารย์เมย์ว่าสวัสดีค่ะอาจารย์เมย์อยากให้ดูฮวงจุ้ยบ้านให้นิดนึงทำยังไงถึงจะหมดหนี้หมดสินช่วยชี้แนวทางให้หน่อยบ้านเลขที่
อ่า ค่ะ อือฮึ ค่ะ
สามสิบหกทับสอง ค่ะ
อืมอาจารย์ช่วยหน่อยค่ะ
อืมค่ะ ในเรื่องของหนี้สินเนี่ยเราต้องดูว่ามันมีอยู่สองทางคือรับน้อยกับจ่ายเยอะ
ค่ะ
ค่ะ
มันเลยมีหนี้นะคะ
อืม
อืม
ทีนี้ เราไม่พูดถึงในเรื่องของนิสัยละกันนะอันนั้นต้อง
ค่ะ
ค่ะ
ไปปรับเอาเองแต่ว่าในเรื่องของฮวงจุ้ยเนี่ยในการรับน้อยเนี่ยต้องดูด้านหน้าก่อนนะคะด้านหน้าบ้านเป็นอย่างไรนะคะ
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
ทางเข้าเนี่ยถ้าเกิดสังเกตในเรื่องของ ร้านนี้เนี่ยจะเหมือนกับเป็นเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างที่จะ มีสิ่งกีดขวางพอสมควรนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เมื่อกี้ก่อนเข้าบ้านเนี่ยก็เหมือนจะมีมีกองมีอะไรวางวางไว้นะคะทำให้ในเรื่องของ
อืมอืม
พลังงานชี่หรือพลังงานโชคลาภที่เข้ามาเนี่ยมัน
ติด
ลดน้อยไปแล้วมันก็ติดขัดนะคะรวมทั้งแสงสว่างที่ไม่พอด้วย
อืม ค่ะ อืม
จำไว้เลยว่าเข้ามาในเรื่องของบ้านแล้วเนี่ย
อือฮึ
จากด้านนอกเดินเข้ามาข้างในปุ๊บบริเวณห้องโถงเนี่ยต้องสว่างใกล้เคียงกับข้างนอก
อืม
อือฮึ
นะคะ
อืม
วิธีการถ้าเกิดว่าอยู่ตามเรียกว่าเป็นห้องแถวแบบนี้นะคะอาจจะต้องเอ่อเพิ่มไฟขึ้นอีกนิดนึงถึงจะดี
ค่ะ
นะคะแล้วก็ในเรื่องของเงินออกอ่ะก็ต้องไปดูว่ามีตรงไหนที่ให้เงินออกบ้างนะคะเอ่ออย่างเมื่อกี้ในส่วนของพระ
ค่ะ ค่ะ
<coughs> จะมีเยอะเกินไป
เยอะไปใช่ไหม
ค่ะ
เยอะ
คะ
มีเยอะมากเราไม่ทราบว่า
ไปนะคะ
อือฮึ
ตั้งถูกตำแหน่งหรือเปล่า
ถูกทิศหรือเปล่า
อ่าใช่นะคะจากตรงนั้นเนี่ยเอ่อถ้าตั้งอยู่ในทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะคะจาก
ค่ะ
ค่ะ
ภาพจะไม่ถูกตรงนั้นเนี่ยจะมีตำแหน่งของหนี้สิน
อ๋
อื
ออกเฉียงเหนือนะคะจำ
อ
ม
ค่ะ
ไว้
ค่ะ
นะคะแล้วก็จะทำให้ช่วงสองปีที่ผ่านมามีหนี้สินค่อนข้างเยอะ
อือฮึ คงเหนื่อยมาก
ต้องปรับย้ายนิดนึง
อ่าเดี๋ยวยังไงคุณตั้มลองลองไป
นะ
ปรับดู
ปรับดูนะ
ค่ะ
ค่ะ
คะถ้าเกิด
ปีนี้ก็ย้ายไปอยู่ทางทิศเหนือนะคะ
ทิศเหนือนะคะคุณตั้ม
ใช่ ใช่ถ้าถ้าเกิดยังอยากได้ข้อมูลเพิ่มก็ต้องโทรเข้ามาหาอาจารย์โดยส่วนตัวก็ได้เนาะ
ค่ะ
อ่าฮะเอาละค่ะตอนนี้มีสายจากทางบ้านค่ะสวัสดีค่ะคุณทัศนีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ค่ะคุณทัศน
ค่ะ
ะ
ีค่ะ โทรมาจากชลบุรีค่ะ
ค่ะ
สอบถามได้เลยค่ะ
ชลบุรี สสอบถามเรื่องบ้านค่ะ ที่ที่อยู่นี้บ้านเลขที่ห้าสิบสองทับสิบสามหมู่
ค่ะ
หมู่หนึ่งนะคะ
ค่ะ
ค่ะ เป็นไงคะ
เอ่อ
อืม
ถามเรื่องตัวเลขเลยนะคะ
ห้าสิบสองทับสิบสามนะคะ
อืม
ก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่เอ่ออยู่แล้วดีนะคะ อยู่แล้วมีอำนาจมีบารมีแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่อาจจะต้องปรับหรือว่าระวังนิดนึง
ค่ะ อือฮึ
เวลาที่เรามีอำนาจหรือมีบารมีเยอะอะค่ะ
อือฮะ
เอ่อบางทีเราอาจจะหลงลืมอะไรบางอย่างไป
ค่ะ
เช่นในเรื่องของความสัมพันธ์ของคนภายในบ้านหรือว่าความสัมพันธ์กับญาติมิตรเพื่อนฝูง
อือฮึ
หรือว่ากับคนรอบบ้าน
ค่ะ อือฮึ
ค่ะ
นะคะทำให้เวลาที่เราทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแทนที่จะมีคนช่วยเหลือกลับกลายเป็นว่าติดขัด
อือฮึ ค่ะ
นะคะ หรือว่าอาจจะต้องลดลดความเป็นตัวเองลงนิดนึง
ค่ะ
แล้วก็เวลาที่เดือดร้อนหรืออะไรประมาณนี้ค่ะ ก็สามารถที่ขอความช่วยเหลือคนอื่นได้อย่างแบบอย่างแบบไม่ไม่ได้รู้สึกละอายอะค่ะ รู้สึกว่าแบบเป็นเป็นความรู้สึกที่ดีๆของเราเองอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ลดในเรื่องของเอ่อความเอาชนะลงนิดนึง
อืมค่ะ
แต่ว่าข้อดีของอันนี้คือว่าเวลาที่คุณตั้งเป้าหมายหรือคุณอยากจะประสบความสำเร็จอะค่ะ คุณก็จะอดทนแล้วก็มุ่งมั่นให้ไปถึงตรงนั้นด้วย
อือฮึ
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ลองดูนะคะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณทัศนี
ค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
อ่าฮะ โอ้ ก็ดีมากเลยคำถามแต่ละคำถามนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะ
มีคำถามจากทางบ้านส่งมาค่ะพี่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
หมี
ค่ะคำถามที่สองก็คือจากคุณอรุณนะคะ แฟนทรายวังชะโอนนะคะ ถามว่าจากบริเวณบ้านหน้าบ้านเนี่ย
อืม
ที่ภาพที่ส่งมาเนี่ย
ค่ะ
เขาต้องปรับแก้ไขอะไรไหมคะอาจารย์
ค่ะ มาดูรูปกันค่ะ
อ่า เนี่ยหน้าบ้านของเขา
อ๋อ
นะคะ ของคุณอรุณ
เป็นบ้านหัวมุม
ใช่ หน้าบ้านนะคะ
อันนี้เนี่ย
เขาถามเฉพาะเรื่องหน้าบ้านเลยว่าต้องปรับอะไรไหม
อืม
ค่ะ
ค่ะเอ่อใช่
จะมีต้นไม้ใหญ่ค่ะ
สังเกตเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็จะมีในเรื่องของเสา
ค่ะ ค่ะเสาไฟ
เสาไฟฟ้า ซึ่ง
ค่ะ
บางทีเราต้องเข้าใจว่าเวลาที่เราอยู่ซื้อโครงการหมู่บ้าน
ค่ะ
หรือว่าบ้านข้างนอกกันแล้วแต่ บางทีอาจจะมีเสาอยู่ประมาณนี้ของบ้านด้วยเหมือนกัน
ซึ่งเราไม่สามารถแก้ไขได
ใช่เราไม่สามารถที่จะบอกเสาช่วยขยับไปหน่อยได้นะ
้
เอ่อ เพราะฉะนั้น
ลูกหมีจะบอกลูกหมีจะบอก
ถึงหน้าบ้านแล้วเนอะ
โอเค พอขยับไม่ได้แล้วทำไงต่อคะ
ค่ะ ทีนี้ในห้องฝั่งทางด้านขวามือค่ะ
ค่ะ
ที่ตรงกับเสาเนี่ย ตรงนั้นไม่แน่ใจว่าเป็นห้องของใคร
อืม
ค่ะ
อยู่หรือนอนอยู่
ค่ะ
แต่เหมือนน่าจะเป็นห้องเป็นเป็นห้องนอนทั้ง
นะคะ
อืมไม่
อ่าถ้า
บนน่ะ
แน่ใจ
ค่ะถ้า
เหมือนเป็น master bedroom
ใช่ถ้าถ้าเป็นห้องนอนอะนะคะ
เออ
เอ่อ อาจจะต้องปรับหัวนอนไม่ให้หันไปทางหน้าบ้าน หรือหันไปทางเสา
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ อาจจะให้ทางหันทางฝั่งด้านขวาของตัวบ้านแทน
ขวาด้านนี้อ่าฮะค่ะ
ก็ได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของภาพนี้ค่ะ
อืม
ต้นไม้เนี่ย มันเยอะเกินไปนิดนึงนะคะ การที่เราปลูกต้นไม้ภายในบ้าน
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
เราให้มันลามมานอกบ้าน บางคนเนี่ยเอาต้นไม้ในบ้าน
ค่ะ
นอกจากเลื้อยไปข้างนอกแล้ว
มันร่มไงฮะอาจารย์
ปลูกนอกบ้านด้วยนะคะ
จอดรถ
มันก็คือต้นสูงนี้ปะคะ
ต้นสูงนี้ด้วยแล้วก็มีมีต้นที่มันแซมๆออกมาข้างนอกอ่า
ซ้ายมืออ๋อ
อื
ใช่นะคะ
ม
บ้านใครที่มีต้นไม้เลื้อยออกมาข้างนอก หรือลามไปปลูกนอกบ้านให้เกะกะคนอื่น อันนี้จำไว้เลยนะคะ เงินไหล
เอา
เงินไหล
เงิน
เงินไหล
ออก
รั่วไหลออกนะคะ
ออก
แล้ว
อ่
ไว้
สูงเกินไปไหมคะต้นไม้ถือว่าสูงกว่าบ้านเนี่ยโอเคไหมคะ
า สูงกว่าบ้านได้ถ้ามีการตัดแต่งอย่างพอสมควรนะคะ
ถ้ามีการตัดแต่ง อ๋อค่ะ
ไม่ได้ดูรกหรือว่าทึบเกินไป
ค่ะโอเค
นะคะ เพราะว่าในฝั่งขวาเนี่ยถือว่าเป็นฝั่งมังกรต้องให้มีความโปร่งของต้นไม้เงินจะได้ไหลเข้ามา
ค่ะ ได้
โอเคค่ะ
นี่ก็ให้คุณอรุณปรับปรุงแก้ไขดูนะคะมีสายจาก
ค่ะ
ค่ะ
ทางบ้านค่ะสวัสดีค่ะคุณสิริกรค่ะ
คุณสิริกรค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะจากนครราชสีมา
ค่ะ โทรมาจาก โคราชค่ะ
โคราชสอบถาม
ค่ะ
เชิญปรึกษาค่ะ
ได้เลยค่ะ
อยากสอบถามเรื่องบ้านเลขที่ห้าสิบแปดนะคะ
ห้าสิบแปดค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ห้าสิบแปดล้วนๆเลยนะคะ
ค่ะ
โอเค
ค่ะ
อ่า
อ๋อ
ค่ะบ้าน
เป็นยังไง
โอเค
นี้เป็นยังไงคะอยู่แล้วรวยไหมคะอาจารย์
คะ ค่ะ เป็นยังไง
ก็รวยนะเคยทำค้าขายหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
โอ
อ่าทำค้าขา
โ
้ค้าขาย
ยดีค่ะค้าขายดี
นเป๊ะ
เป๊ะแม่นมาก
ค่ะ นะคะในเรื่องของบ้านหลังนี้เนี่ยก็เป็นคนที่เรียกได้ว่ามีความมีความคิดนะคะคิดหาวิธีการในการทำธุรกิจใหม่ๆหรือว่าคิดค้นวิธีการในการเจรจาพูดการค้าเนี่ยดีอยู่แล้ว
<laughs> อืม ค่ะ
นะคะ
อืม
สิ่งที่อาจารย์อยากจะเตือนนิดหน่อยก็คือว่า
ค่ะ
ณบางเวลาของจังหวะชีวิตอะค่ะถ้ามันมีโอกาสอะไรที่เข้ามาแล้วดูไม่ค่อยสุจริตเท่าไหร่
อือฮึ
นะคะหรือว่ามีโอกาสที่มันออกไปในแนวดำๆนิดนึง
<coughs>
พยายามหลีกเลี่ยงนะคะอย่าทำเพราะว่า
ค่ะ อือฮึ
ในส่วนของบ้านเลขที่นี้เนี่ยจริงๆแล้วอยู่แล้วดีถ้าเกิดว่าเราไปในทางที่ที่คิดดีพูดดีอ่ะประมาณนั้น
ค่ะ สดใส อ๋อเหมือนเน้นเอาธรรมะเข้ามา
ค่ะใช่นะคะ
อือฮึใช่อ๋อ
ค่ะ
เพราะเขาเป็นคนพูดดีอยู่แล้วแล้วก็
ก็ดีมากๆค่ะ
สิ่งที่สำคัญบ้านนี้อยู่เนี่ยคำพูดจะเป็นทั้งสองด้านถ้าพูดดีนะคะก็จะได้
อ๋อ มันก็
ผลก็จะด
เงินเยอะมาก
จะดี
ี
แต่ถ้าพูดไม่ดีก็ทำให้มีปัญหาภายใน
อืม
ก็จะมีเอฟเฟกต์
กันเอง
เหมือนราหูป่ะคะอย่างเงี้ยอ๋อค่ะ
ค่ะ ใช่ใช่นะคะ
ห้าสิบแปด
อ่าขอบคุณมากๆนะคะ
อ่า
ขอบคุณนะคะคุณสิริกร
คุณสิริกร
ค่ะโชคดีค่ะ
ค่ะรวยๆนะคะ
ค่ะ อ่าสุดท้ายนี้เวลาหมดลงแล้วอยากให้อาจารย์เมย์เนี่ยช่วยฝากช่องทางการติดต่อหน่อยเพราะว่ามีหลายๆสายเลยที่อยากจะคุยกับอาจารย์เมย์โดยตรงค่ะ
ค่ะ อืม
ค่ะนะคะก็สามารถที่จะเข้าไปดูเฟซนะเอ่อ Facebook Page ของอาจารย์นะคะ
ค่ะ
อือฮึ
ได้ที่อาจารย์เมย์ ดอท คอม นะคะหรือว่าเอ่อ
ค่ะ
ไลน์ Official ก็ได้นะคะก็เป็น
ค่ะ
at sign อาจารย์เมย์ ดอท คอม นะคะก็สามารถที่จะพูดคุยกันได้โดยตรงค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็ค่ะวันนี้ขอบคุณอาจารย์เมย์มากๆเลย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณอาจารย์เมย์มากๆ
ขอบคุณค่
ค่ะขอบคุณ
เลย
ะ
มากค่
โอ้โหวันนี้
ค่ะ
ะ
ได้ข้อมูลครบถ้วนแน่นเป๊ะมากๆเลยนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้าค่ะเราจะมีคลิปดีๆมาฝากค่ะ
อืม